ฮัลโหลสวัสดีครับ ได้ครับ ท่านประธานครับ นายหญิงโทรมาครับ
ว่าไงที่รัก
ฮัลโหลที่รัก ผู้จัดการสั่งให้ฉันไปยื่นใบลาออก แถมเขายังว่าฉัน อายุก็ปูนนี้แล้ว ควรที่จะแต่งงานมีลูกปฏิบัติสามีอยู่ที่บ้าน แล้วตำแหน่งที่ฉันทำอยู่ เขาก็ให้พนักงานคนใหม่ทำแทนอีก
แล้วคุณตอบเขาว่ายังไงอะ
ฉันไม่พอใจที่เขาว่าฉันแบบนี้ ฉันก็เลยเถียงเขาไปอะ แต่เขาก็ไม่พอใจที่ฉันเถียงและไม่ทำตามคำสั่งเขา เขาก็เอาน้ำสาดหน้าฉัน แล้วก็สั่งให้คนของเขายกข้าวของฉันออกจากออฟฟิศอีก
แล้วคุณได้โต้ตอบเขาหรือเปล่า
ฉันไม่พอใจและเถียงเขาไป เขาก็ตบหน้าฉันต่อหน้าพนักงานทุกคน แถมเขายังบอกอีกว่าที่เขาทำแบบนี้กับฉัน เขาก็มีส่วนผิด แต่ฉันก็เป็นแค่พนักงานคนหนึ่ง ก็ควรที่จะฟังเจ้านาย ไม่ใช่มาโต้เถียงแบบนี้
ผู้จัดการคนนั้นชื่ออะไร
เขาชื่อผู้จัดการเชนค่ะ
โอเค ผมเข้าใจแล้วเชน เชน ว่าไง ชื่อเชนหรือเปล่า มามามา มาเซลฟี่กันหน่อยไหม คนที่ชื่อเชนอยู่ไหน
เรื่องแค่นี้ทำไมทำออกมาไม่ได้ หัวสมองพวกแกนี่โดนหมาฆ่าไปแดกแล้วหรือไง
คนที่ชื่อเชนอยู่ไหน
ผมเองผู้จัดการเชน แล้วพวกคุณเป็นใครเนี่ย ไม่เห็นยังไงผมกำลังประชุมกับพนักงานอยู่
ที่ผมตบคุณ ในมุมมองของคุณคือผมไม่ดี แต่ถ้าคุณคิดจะตบกลับ นั่นอ่ะคุณคิดผิดแล้ว คุณอย่าตบผมขึ้นมากใช่ไหมล่ะ เอาสิ
เออ ผมไม่กล้าครับท่านประธาน
ผมเป็นใครมันไม่สำคัญ สำคัญคือ คนทำผิด ก็สมควรได้รับบทลงโทษ คุณว่าจริงไหม ผู้หญิงที่น่ารักน่าเอ็นดูขนาดนี้ คุณใช้เหตุผลส่วนตัวของคุณ มาว่าเขาควรอยู่ในบ้าน ดูแลสามี ดูแลลูกมากกว่ามาทำงานในออฟฟิศ คุณถึงกับต้องลงไม้ลงมือกับผู้หญิงตัวเล็กๆขนาดนี้เลยเหรอ คุณคิดว่าคุณมีเหตุผล และมีความเป็นลูกผู้ชายมากพอแล้วใช่ไหม ที่มาทำกับผู้หญิงแบบนี้
ท่านประธานครับ มันคงเป็นเรื่องเข้าใจผิดเล็กน้อยครับ
คุณว่าผมเข้าใจผิดงั้นเหรอ เขาเอาของคุณโยนที่หน้าออฟฟิศหมดแล้วใช่ไหม ไป ไปเก็บมา
ครับครับเดี๋ยวผมจะรีบกลับไปเก็บมาครับ
สุนัขที่ผมเลี้ยงไว้นี่มันเชื่องจริงๆเลยนะคุณว่าไหม เห็นคนเป็นไม่ได้ ไล่กัดเขาไปทั่ว เพราะอะไรกันนะ สุนัขตัวนี้ถึงไม่กล้ากัดผม คุณรู้ไหม
เพราะถ้าให้อาหารมันไง มันก็เลยไม่กล้ากัด
ท่านประธานครับรองเท้ามาแล้วครับ ท่านใจเย็นนะครับ มันเป็นความผิดผมเอง ผมไม่ดีเองที่ผมไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงอ่ะ ท่านตบหน้าผมจึงทำให้มือท่านเปื้อนเปื้อน อย่าถือสาผู้น้อยอย่างผมเลยนะครับ
หน้าที่ของตัวเอง ไม่รู้จะทำให้มันดี แต่กลับมาหาเรื่องผู้หญิงตัวเล็กๆผมขอถามคุณหน่อยเถอะ คุณไม่มีแม่เหรอ ถึงได้ไม่รู้จักให้เกียรติผู้หญิง ถ้าข้างหน้าคุณจะทำอะไร ให้คิดซะก่อน ถ้าคุณไม่พอใจอะไรให้มาหาผมนี่ ในโลกใบนี้เหนือฟ้ายังมีฟ้า อย่าคิดว่าตัวเองอยู่เหนือกว่าพนักงาน แล้วจะรังแกใครยังไงก็ได้ อย่างน้อย มีผมคนหนึ่งที่อยู่เหนือกว่าคุณ ผมหวังว่าคุณจะเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดนะ
ครับครับเจ้านายครับ ผมผิดไปแล้วครับ คราวหลังผมจะไม่ทำอีกนะครับ
ทุกคน ฟังทางนี้นะ ต่อจากนี้ไป ทุกคน ไม่จำเป็นต้องมาทำดีกับผู้หญิงคนนี้ เพราะรู้จักผม หรือในฐานะอะไร และไม่จำเป็นต้องมีใครต้องมาทำดีกับเธอ นอกเหนือจากผม